สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับช่องสมรภูมิคอมเมนต์กันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เป็นคอมเมนต์ของแฟนมวยครับท่านผู้ชมครับ คอมเมนต์แฟนมวยชาวญี่ปุ่น หลังจากที่ดำ .com บัวขาวบัญชาเมฆปิดบัญชีนักชกลูกครึ่งญี่ปุ่นบราซิล มิโนรุ คิมูระ จนหลับคาลูกกรงเพียงยกที่ 2 ในศึก RIZIN LANDMARK 9 กติกาคิกบ็อกซิ่ง ศึก RIZIN LANDMARK 9 เมื่อวันเสาร์ที่ 23 มีนาคม ณ เมืองโกเบประเทศญี่ปุ่น ระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆดวลกับมิโนรุ คิมูระกำปั้นลูกครึ่งญี่ปุ่นบราซิเลียน ในกติกาคิกบ็อกซิ่ง 3 ยกพิกัด 74 กิโลกรัม ซึ่งเป็นน้ำหนักที่บัวขาวขึ้นชกเป็นครั้งแรก เพราะว่าปกติแล้วบัวขาวจะชกในน้ำหนัก 70 กิโลกรัมมาโดยตลอด ก่อนการชกเกิดประเด็นดราม่าเมื่อนักชกเจ้าถิ่นหาว่าบัวขาวโดปยา และไม่กล้าขึ้นสังเวียนกับตน แต่จริงๆ แล้วนักมวยญี่ปุ่นคนนี้เองที่เป็นฝ่ายใช้สารกระตุ้นมาก่อน จนต่อมายอดนักมวยชาวไทยได้ทำคลิปโต้ตอบก่อนบินตรงไปยังแดนอาทิตย์อุทัยเพื่อดวลกำปั้นกัน ส่วนผลการชกในยกแรกบัวขาวโดนอาวุธหนักของคิมูระเยอะพอสมควร แต่ว่ายังเอาตัวรอดมาได้ ก่อนที่ยกที่ 2 จะเอาคืนแบบทบต้นทบดอกก่อนจะชนะน็อกไปได้อย่างสวยงาม บัวขาวบัญชาเมฆได้โพสต์ Facebook หลังจากที่ชนะว่า บัวขาวชนะน็อกยกที่ 2 ยอมรับว่ายกแรกพายุหมัดคู่ชกหนักมาก มีอาการเหมือนกัน แต่ก็ผ่านมาได้ ตั้งแต่ชกมวยมา ไอ้หมอนี่หมัดหนักที่สุด ยกแรกเกือบไม่รอด ส่วนแฟนมวยชาวญี่ปุ่นพากันแห่เข้ามาชื่นชมบัวขาว ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าบัวขาวยังคงเป็นตำนานแชมป์K-1 2 สมัย ที่เคยสร้างปรากฏการณ์สร้างความทรงจำในญี่ปุ่นแบบไม่เคยจางหาย จะเห็นได้ว่าตั้งแต่การเดินทางไปชกมีแฟนเข้ามาต้อนรับอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวนะครับ หลังจากการชกก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย หลายคนก็บอกว่าไม่มีนักชกญี่ปุ่นคนไหนที่มีระดับเท่ากับบัวขาว ถ้าหากอายุเท่ากัน บางคนบอกให้มิโนรุ คิมูระเลิกชกมวย และไปแข่งขันกีฬาเพาะกายแทน ความคิดเห็นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ ความคิดเห็นแรกบอกว่า ฉันคิดว่าอาวุธของบัวขาวคมน้อยกว่าเมื่อก่อนอย่างชัดเจน แต่เขายังคงมีความแข็งแกร่ง คุณสามารถดูได้ว่า K1 Max อยู่ในระดับสูงแค่ไหนในขณะนั้น จากคอมเมนต์นี้มีชาวญี่ปุ่นคนถัดมาได้เข้ามาตอบกลับไปว่า จริง ๆ ญี่ปุ่นกำลังถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ทั้งเศรษฐศาสตร์และศิลปะการต่อสู้ คนต่อมาครับได้บอกว่าความแตกต่างในระดับ K1 ระหว่างผู้เล่น K1 เก่า กับผู้เล่นในปัจจุบันชัดเจนแล้ว มิโนรุซึ่งเป็นระดับแชมเปี้ยนกำลังพ่ายแพ้ให้กับคนที่เคยอยู่ในช่วงรุ่งโรจน์ คนต่อมาครับบอกว่าลักษณะทางกายภาพของกล้ามเนื้อไม่มีประโยชน์ ไม่ทนทาน ดูระบบบัวขาวสิ หากคุณไม่มีแกนกลางที่แข็งแกร่งตามธรรมชาติ ถ้ามัวแต่สนใจเรื่องรูปร่างหน้าตา มันก็ไม่มีประโยชน์ คนต่อมาครับ มันทำให้ฉันรู้อีกครั้งว่ามาซาโตะนั้นน่าทึ่งขนาดไหน ต่อสู้อย่างเหนือชั้นในช่วงที่สัตว์ประหลาดเหล่านี้รุ่งเรือง จากความคิดเห็นนี้คนถัดมาได้เข้ามาตอบกลับว่าสิ่งเดียวที่ฉันจำได้คือการถูกทุบตีมาต่อกันที่ความคิดเห็นคนถัดมาครับคนนี้บอกว่าแม้ว่าเขาจะผ่านจุดสุดยอดด้านร่างกายไปแล้วแต่ทักษะของบัวขาวก็ยังคงแข็งแกร่งฉันรู้สึกโล่งใจที่พวกใช้ยาโดปถูกลงโทษ ต่อมาครับบอกว่าเขาเคยใช้ยาโดปเพราะเขารู้สึกอ่อนแอแม้ว่าบัวขาวคนนี้จะแก่แล้วแต่ก็ไม่มีทางที่เขาจะเอาชนะบัวขาวผู้กล้าหาญรุ่นเก่าได้ คนต่อมาครับบอกว่าเป็นแมตช์ที่แสดงให้เห็นชัดเจนว่าในอดีต K1 Max มีระดับสูงแค่ไหน คนถัดมาบอกว่าฉันดีใจที่มันไม่ใช่บัวขาวในยุครุ่งเรืองของเขาเขาคงไม่สามารถรับมือด้วยการเตะที่เหมือนพายุได้คนถัดมาครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าฉันผิดหวังมากเน้นแต่กล้ามเนื้อไปเป็นนักเพาะกายจะดีกว่า คนถัดมาครับขอบคุณบัวขาวที่ทำให้ความเครียดในสัปดาห์ที่ผ่านมาได้ปลิวหายไปในทันทีคนถัดมาครับได้แสดงความคิดเห็นว่าแม้ว่าเขาจะโดบเก่งมากและฤทธิ์ยาได้หมดแล้วแต่ผลของการโดบยายังมีอยู่แต่เขาก็ยังแพ้น็อกให้กับบัวขาวในวัยนี้ K1 แบบเก่ามีระดับที่สูงกว่าหรือไม่ มาสโตะแข็งแกร่งมากส่วนคนถัดมาครับบอกว่าหากคุณไม่เสพยาคุณจะไม่สามารถเอาชนะผู้เล่นที่ผ่านช่วงรุ่งโรจน์ไปแล้วได้ดังนั้นโปรดออกจากตำแหน่งโดยเร็วที่สุด คอมเมนต์ถัดมาครับมิโนรุ คิมูระซึ่งใช้ยาโดปในศิลปะการต่อสู้ที่อาจเป็นอันตรายถึงชีวิตควรเกษียณอายุคุณไม่มีคุณสมบัติที่จะใช้ศิลปะการต่อสู้ ความคิดเห็นถัดมาบอกว่ากล้ามเนื้อที่ได้รับการเติมยาโดปจะไม่พัฒนาทักษะการต่อสู้ของคุณทักษะที่ได้รับการฝึกฝนเหมือนบัวขาวสามารถพูดถึงได้อย่างมากมายความคิดเห็นถัดมาครับบัวขาวแกร่งคิมูระมีความแตกต่างในหลายๆด้านดูเหมือนว่าพวกเขาจะต่อสู้กับลูกิยะอันโปเป็นครั้งต่อไปแต่ฉันไม่คิดว่าจะไม่มีใครอยากเห็นการรีแมตช์กับลูกิยะอันโปเลย ต่อมาครับฉันรู้สึกสดชื่นยกเว้นพ่อแม่ของคิมูระมันน่าขยะแขยงดังนั้นโปรดอย่าออกไปสู่โลกกว้างและใช้ชีวิตอย่างเงียบๆความคิดเห็นต่อมาครับจุดอ่อนอันดับหนึ่งของคิมูระคือเขาเสี่ยงต่อการถูกโจมตีจากข้อมูลในวิกิพีเดียเขาแพ้มาแล้ว11ครั้งแต่9ครั้งเป็นการแพ้น็อกแม้แต่ในบรรดานักสู้ที่ได้รับชัยชนะมากมายเขาคือผู้ที่แพ้น็อกมากที่สุดไม่ใช่หรือถัดมาครับบอกได้คำเดียวว่ามันน่าทึ่ง KO กับคู่ต่อสู้ที่ใช้สเตียรอยด์บวกหมัดเป็นวิธีที่เจ๋งที่สุดในการชนะต่อมาครับคิมูระอ่อนแอเกินไปไม่ว่าเขาจะเป็นตำนานแค่ไหนบัวขาวก็อายุ 41 ญี่ปุ่นเต็มไปด้วยนักศิลปะการต่อสู้ที่มีเพียงปากของพวกเขามันน่าอายจริงๆคนถัดมาครับได้แสดงความคิดเห็นว่าท้ายที่สุดบัวขาวยังคงอันตรายแค่นี้ไม่เพียงพอที่จะทำให้เขาอ่อนแอลงฉันยังคิดว่าเขาสามารถชนะได้ในรายการ K1 และรายการ RIZIN ในตอนนี้ ต่อมาครับฉันไม่ชื่นชมมิโนรุ คิมูระเลยและฉันก็ยังไม่เห็นด้วยกับเขาไม่มีคุณสมบัติของนักกีฬาฉันต้องการให้คุณเกษียณทันที ความคิดเห็นถัดมาน่าทึ่งมากที่บัวขาวอายุ 41 ปี และยังคงรักษาสภาพร่างกายนั้นไว้ได้ ในทางกลับกันมิโนรุถูกวิจารณ์อย่างประชดประชันว่ายาสลบไม่สามารถฝึกจิตใจได้ หลังจบการแข่งขันเขาสมองสั่นและลุกขึ้นยืนไม่ไหว เหมือนความแข็งแกร่งของเขาหมดลง และหัวใจของเขาก็แตกสลาย คนต่อมาครับเป็นเรื่องจริงที่เขาพ่ายแพ้ให้กับผู้เล่นเมื่อ 20 ปีที่แล้ว แม้ว่าเขาจะถูกปกคลุมไปด้วยยา และทำให้กล้ามเนื้อของเขาแข็งแรงขึ้นก็ตาม แม้ว่าบัวขาวจะแก่แล้ว แต่บัวขาวก็ยังมีชีวิตอยู่และสบายดี ฉันคิดว่าคงไม่สามารถเอาชนะผู้เล่นวัยกลางคนได้ แต่ฉันเดาว่าคงเป็นเพราะทักษะและความตั้งใจอันแรงกล้าของเขาคอมเมนต์ถัดมาครับบัวขาวคือที่สุดฉันคิดว่ามันคงจะยากเมื่อพิจารณาถึงน้ำหนักที่ลดลงและความลดลงตามอายุ แต่ฉันรู้สึกว่าเขาเป็นตำนานอย่างแท้จริง คนถัดมาครับบอกว่าคุณไม่สามารถชนะด้วยกล้ามเนื้อปลอมได้ เป็นการลงโทษของตำนานบัวขาว ถัดมาครับไม่ใช่ว่านักสู้ในปัจจุบันเลอะเทอะหรือนักสู้ในอดีตนั้นน่าทึ่ง สาระสำคัญก็คือบัวขาวอันตรายเกินไป ไม่มีอะไรอื่นนอกเหนือจากนี้ ระดับผู้เล่นญี่ปุ่นไม่เปลี่ยนแปลงมากนักตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน บัวขาวยังคงแข็งแกร่งทั้งอดีตและปัจจุบัน ไม่ว่าเขาจะอ่อนแอลงเพราะอายุ 41 ปี เขากำลังใช้จุดแข็งที่ทำได้ตอนอายุ 41 ปี ชดเชยจุดอ่อน โดยการเปลี่ยนสไตล์และเลือกสิ่งที่ดีที่สุดปรับตัวให้เข้ากับญี่ปุ่น ตั้งแต่สมัยรุ่งเรืองเมื่อถูกผูกติดอยู่กับกฎเกณฑ์ของญี่ปุ่น ความคิดเห็นถัดมาครับ จากมุมมองของบัวขาวนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาต้องแข่งขันกับนักสู้ที่ใช้สารกระตุ้น มีผู้ต้องสงสัยมากมายตั้งแต่สมัย K-1 เขาแข่งมาหลายเกมและชนะมาทั้งหมดแล้ว คุณไม่สามารถทำอะไรต่อหน้าตำนานได้ คนถัดมาครับ ลูกิยะอันโปและคิมุระอาจมีบทบาทสำคัญในการแข่งขัน K-1 ในปัจจุบัน ซึ่งเต็มไปด้วยผู้เล่นชาวญี่ปุ่น บัวขาวยังคงแข็งแกร่ง และคอมเมนต์สุดท้ายครับคนนี้บอกว่ารู้สึกสดชื่นที่บัวขาวชนะ KO คิมุระมันก็จะประมาณนี้ถ้าไม่มียาโดปและทั้งหมดนี้ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นนะครับที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อผลงานการแข่งขันของบัวขาวบัญชาเมฆนะครับข้อมูลในการแปลหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย มีความคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของแอดมินด้วยนะครับช่วงนี้เสียงของแอดมินจะแปลกๆหน่อยนะครับเพราะว่าแอดได้บันทึกเสียงในรถยนต์นะครับเนื่องจากว่ามาทำงานอยู่ต่างที่นะครับก็ขออภัยในเรื่องเสียงที่ใช้ในการบรรยายด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ